สวัสดีครับ พบกับรายการมุกดาวาไรตี้ครับผม เรื่องราวในวันนี้นะครับ ผมจะนำเสนอภาพยนตร์สั้นครับผมซึ่งเป็นเรื่องราวของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับทั้ง 3 เรื่องเลยนะครับผมโดยผลงานที่จะให้คุณผู้ชมได้รับชมนี้นะครับเป็นผลงานของคุณครูวราภาสามาอภัทรนะครับ ซึ่งทางคุณครูนี้ก็ได้มีการผลิตขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ในการจัดการเรียนรู้ภายในโรงเรียนครับผมและในวันนี้ก็ได้นำมาเผยแพร่นะครับสู่พี่น้องประชาชนนะครับชาวจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับผมที่รับชมอยู่ที่นี่นะครับกับมุกดาวาไรตี้นะครับสำหรับเรื่องแรกในวันนี้นะครับผมมีชื่อเรื่องว่า ปรับตัวตามพ่อสอนแน่นอนไม่ยากจนเชิญรับชมครับ
เหนื่อยจังเลย ทำไมต้องมาทุกวันด้วยก็ไม่รู้
อ้าวมาแล้วเหรอลูกโอ้วางก่อนนั่งลงนั่งลงเหนื่อยไหมคะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าทำไมต้องพาพวกเราสองคนมาสวนทุกอาทิตย์เลยล่ะคะ
อ๋อลูกรู้ไหมที่หนูมาสวนทุกอาทิตย์เนี่ยจะทำให้หนูน่ะเข้าใจถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงลูกรู้ไหมเห็นไหมลุงกับป้าเขาทำงานเนี่ยแต่ก่อนน่ะเขาจนเขาไม่มีเงินเลยแต่พอเขาใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วน่ะเขามีสวนยางพาราสวนมันสวนปาล์มทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยเขามีรายได้จากการขายพืชผักขายยางพารานี่ทำให้มีเงินเยอะๆ แล้วพวกหนูรู้ไหมครับว่าต่อไปเนี่ยถ้าพวกหนูเรียนขึ้นสูงๆเนี่ยแม่ก็จะใช้เงินจากการกรีดยางเนี่ยส่งพวกหนูเรียนให้จบสูงๆยังไงล่ะจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะลูกถ้าเรารู้จักนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นี่ เราชีวิตเราก็จะสุขสบายแล้วก็มีความสุขกันทุกคนเลย
อืม อืมเห็นไหมตรงต้องจำคำพ่อกับแม่พูดไว้นะคะ การใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตเนี่ย
อืม
จะให้เราสบายทั้งกายทั้งใจเราด้วยเข้าใจไหมลูก
พ่อครับแม่ครับแล้วหลักปรัชญาที่ว่านั้นมันมีอะไรบ้างล่ะครับ
อุ้ยเก่งจังเลย หลักปรัชญาที่ว่านั้นน่ะเหรอลูกมันก็มีอยู่ตั้ง3ห่วง2เงื่อนไขนะคะ โดยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงห่วงแรกนั้นนะก็คือ ความพอประมาณ ความพอประมาณ ก็คือการรู้จักสภาพการเลือกการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆของตนเอง แล้วก็ครอบครัวได้อย่างเหมาะสมกับฐานะของตนเองยังไงล่ะจ๊ะ เช่น ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ซื้อโทรศัพท์มือถืออย่างนี้ต้องถือว่าฟุ่มเฟือยนะคะลูก อันที่สอง ความมีเหตุมีผล ลูกต้องรู้จักการคิดพิจารณาใคร่ครวญว่าการดำเนินชีวิตของตนเองเป็นเหตุเป็นผลหรือไม่ เช่น ตอนนี้แม่ทำงานเพื่อใคร เพื่ออะไร แล้วลูกๆควรปฏิบัติตนต่อพ่อแม่อย่างไรล่ะจ๊ะ อันที่สาม การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ก็คือเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนตามหลักแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียง โดยรู้จักเลือกเวลาสถานที่ในการดำเนินชีวิตที่ไม่มีความเสี่ยง เช่น การหยอดออมสินเนี่ย หยอดกระปุก ก็ถือว่าเป็นการมีภูมิคุ้มกันที่ดี ต่อไปมาดูเงื่อนไขความรู้ ก็คือใช้ความรู้อย่างรอบคอบ ระมัดระวังในการดำเนินชีวิต บนพื้นฐานของความเปลี่ยนแปลงของสังคมตลอดเวลา การเล่นเป็นเวลา การรู้จักทำงานช่วยพ่อแม่ ช่วยแบ่งเบางานบ้าน หรือว่างานในสวนเนี่ย เหมือนหนูสองคนเนี่ย ถือว่าเป็นคนดีคนเก่ง เข้ากับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะลูก
ค่ะ
ครับ
เอาล่ะ เงื่อนไขข้อสุดท้ายก็คือเงื่อนไขคุณธรรมนะลูก ก็คือมีความรับผิดชอบ มีวินัย รู้จักพึ่งตนเอง รู้จักแยกแยะถูกผิด โดยใช้สติปัญญาของเรายังไงล่ะจ๊ะ เช่น หนูรู้จักทำการบ้าน มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ตื่นนอนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า ไม่เที่ยวเล่นหรือว่าคบเพื่อนที่ไม่ดี แบ่งเวลาเล่นเป็น เรียนเป็น แบบพวกหนูสองคนยังไงล่ะจ๊ะ
แหมแม่หัดเป็นคนมีหลักการแต่เมื่อไหร่
อ้าว คุณพ่อ ก็วันก่อนไง ลุงกำนันเขาจัดอบรมเรื่องการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน่ะ แม่ก็ไปอบรมกับเขา
เหรอ
แม่ถึงได้หลักนำหลักคำสอนเนี่ยมาสอนลูกเราสองคนไงคะ
เย้ ดีใจจังเลยที่เรามีพ่อกับแม่ที่ดีอย่างนี้ โตขึ้นผมจะเป็นคนดีมีความสุขใช่ไหมครับแม่
ครับพ่อคนเก่ง แม่คนเก่ง เอาล่ะ เสียเวลากันเยอะแล้ว แม่ว่าไปช่วยแม่ทำงานทางนู้นดีกว่าเนาะ ไปดูซิต้นยางเราทางนู้นเป็นยังไงบ้างแล้ว แม่จะได้ไปทายาให้มันหายกันเชื้อราไม่ให้มันเป็นราไงนะลูกปะ ค่ะ
ครับ
มาถึงภาพยนตร์สั้นนะครับ เรื่องที่2นะครับผมโดยเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการปรับตัวเข้าหากันนะของคนในสังคมในชุมชนนะครับ เพื่อที่จะ ทำกิจกรรมร่วมกัน หรือว่าทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ให้กับประเทศไทยของเราให้กับโลกของเรานั่นเองนะครับ โดยมีชื่อตอนว่าปรับตัวเข้าหากันรวมพลังสร้างสรรค์สิ่งดีครับ
ถึงสักที โอ้ใหญ่จริงๆสวนนี้ จะมีใครอยู่บ้างไหมน้อนี่ โอ้แผ่นยางสวยจริงๆได้เกรดดีแน่ๆ ลุงหวังอยู่ไหม ลุงหวัง อยู่ไหมน้อวันนี้ ลุงหวัง
อยู่หลังบ้านนี่
เหรอ
อ้าวมาทำไมเกษตรอำเภอมาเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ว่าจะมาคุยเรื่องการรวมกลุ่มสหกรณ์กัน
สหกรณ์เป็นคืออะไร
สหกรณ์ก็คือการรวมกลุ่มกันเพื่อแก้ปัญหาในการทำงานนะครับ สหกรณ์คือการรวมกลุ่มการทำงานเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการดำเนินชีวิต และมีประโยชน์โดยสามารถลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ เป็นพลังต่อรองเรียนรู้การอยู่ร่วมกัน สร้างวิถีประชาธิปไตยงานยากเป็นง่ายงานหนักเป็นเบา การอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติสุข มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความมั่นคงในชีวิตมีรายได้อย่างเพียงพอ การประหยัด รายจ่ายมีเงินออมมีอาชีพที่มั่นคง
แล้วสหกรณ์มันดีกว่าร้านค้าทั่วไปยังไง
เอาสหกรณ์ก็ดีสิลุงหวังมันก็มีเงินปันผลจากการที่เรา ร่วมกลุ่มกัน ที่เราซื้อหุ้นไว้เยอะๆเราก็ได้เยอะๆลุงหวัง
สหกรณ์นั้นก็จะมี การดำเนินการโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ห่วงที่ 1 ก็คือความพอประมาณในการดำเนินการกิจการสหกรณ์นี้ก็คือ ให้รู้ว่าการขายสินค้านี่โดยเอากำไรแต่พอควร ไม่เอารัดเอาเปรียบต่อผู้บริโภค รวมถึงการใช้จ่ายที่จำเป็น ห่วงที่ 2 ความมีเหตุผล ควรเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็น และเลือกใช้ทรัพยากรที่ผลิตได้ในท้องถิ่น เพื่อสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์ความเป็นไทย ห่วงที่ 3 การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ก็คือรู้จักเลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ได้มาตรฐาน ตลอดจนมีการออม และ 2 เงื่อนไข ก็คือเงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขความรู้ รู้อะไรบ้าง ก็ควรจะรู้เรื่องสิทธิผู้บริโภค รู้เรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น รู้เรื่องการบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อผลิตสินค้า และการบริการ การเตรียมภาชนะ หรือกระทั่งการวางแผนในการผลิตสินค้าเพื่อจำหน่ายนั่นเอง เงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขคุณธรรม ก็คือความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค และมีความสามัคคีในการทำงานเป็นกลุ่ม การสร้างความรับผิดชอบต่อตนเองและในชุมชน
เออดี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 อย่างนี้ฉันจะสมัครเป็นสมาชิกคนแรกเลย เออเอาไหมเอามน
อ้าวผมก็จะสมัครเป็นสมาชิกด้วย และจะขอไปทำงานที่สหกรณ์ด้วยดีไหมครับท่านเกษตรอำเภอ
อ๋อดีเลยดีเลยดีใจมากเลยที่เข้าใจกันหมดทุกคนอย่างนี้
เออดีดีดี
ตอนเย็นไปเจอกันที่บ้านหน่อยเดี๋ยวจะคุยรายละเอียดกัน วันนี้ผมขอตัวลากลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อ้าวลุงหวังอมวลสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้ผมเอาเงินปันผลสหกรณ์ที่สมัครไว้วันนั้นแหละมาให้อันนี้ลุงหวัง 1,000 บาทอมวล 4,000 บาท
อ้าวทำไมผมได้น้อยจังล่ะ
อ๋ออมวลสมัครหุ้นไป 10,000 บาทถ้าลุงหวัง อยากได้ปันผลเยอะๆก็เพิ่มหุ้นได้นะครับ
อ๋อเดี๋ยวปีนี้นะจะเพิ่ม20,000เลย
ดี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  งั้น
<laughs>
ผมขอลาก่อนนะเดี๋ยวจะรีบไปให้ ปันผลให้บ้านอื่นต่อไปครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สิ่งต่างๆที่อยู่ในรอบตัวเรานี้นะครับ บางอย่างนั้นก็อาจจะนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ บางอย่างก็อาจจะนำมาใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆคิดทบทวนนะครับ แล้วนำสิ่งของเหล่านั้นนะครับ อาจจะอยู่ใกล้ๆตัวเรานะครับ อาจจะอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ เรานำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และก็เกิดประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า ก็นับว่าจะเป็นสิ่งดีนะครับ รวมถึงเรื่องราวที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ครับ เป็นภาพยนตร์สั้นนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เรื่องที่ 3 ในวันนี้นะครับ มีชื่อเรื่องที่ว่าปรับเปลี่ยนเรียนรู้ภูมิปัญญาในท้องถิ่นครับ
แม่ครับ คุณครูให้ผมไปสัมภาษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นมันคืออะไรล่ะครับ
โอ้เก่งจังเลยลูกภูมิปัญญาท้องถิ่นน่ะเหรอครับภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือการที่เรานั้น รู้จักกับบุคคลในท้องถิ่นในชุมชนของเราซึ่งบุคคลนั้นน่ะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเขาเองแล้วก็พัฒนาชุมชนพัฒนาเศรษฐกิจให้กับสังคมสมควรให้รับเป็นแบบอย่างหรือได้รับยกย่องให้เป็นภูมิปัญญาในท้องถิ่นนั้นๆนะจ๊ะลูก ทำไมหนูถึงถามหัวข้อนี้ล่ะครับ
ผมอยากรู้อะครับ คุณครูบอกให้ไปสัมภาษณ์อะครับ
เหรอครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่จะพาไปสัมภาษณ์อาแตะนะคะ ซึ่งเขาก็มีส่วนในการทำรายได้ให้กับชุมชนของเรา นะครับ
ครับ แม่ครับ แล้วครูบอกว่าให้นำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ด้วยเหรอครับ
อืม อ๋อคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเหรอลูกมันต้องสัมพันธ์กับหลักภูมิปัญญาท้องถิ่นแน่นอนเลย มันต้องอธิบายยาวถ้าอย่างนั้นหนูนั่งลงก่อนครับ คำว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ 1. หลักความพอประมาณ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ย สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยรู้จัก ว่าชุมชนของตนเองเนี่ยมีภูมิปัญญาอะไรที่ควรรักษา ควรอนุรักษ์แล้วก็เผยแพร่ให้กับคนอื่นได้รับรู้ยังไงล่ะจ๊ะ ต่อไปเนี่ยมีหลักความมีเหตุมีผลก็คือ ภูมิปัญญาเนี่ยรู้ว่าเราควรจะเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมาช่วยเพิ่มพูนรายได้แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจสังคมได้อย่างยั่งยืนยังไงล่ะครับ อีกทั้งยังมีค่าควรแก่การอนุรักษ์เผยแพร่ให้กับบุคคลอื่นได้รับรู้ เข้าใจไหมลูก ต่อไปเลยก็คือหลักการมีภูมิคุ้มกันที่ดี ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยช่วยให้เรารู้ว่า ตนเองน่ะ มีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจสังคม เพิ่มรายได้ให้ชุมชน ได้ทำให้ชุมชนนั้นเกิดความเข้มแข็ง เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ก็ทำให้เกิดการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วย เข้าใจไหมครับ ต่อไป ก็มาดูเรื่องของเงื่อนไขความรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยก็จะสอนเราในเรื่องของความรู้ที่ว่า เราได้ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นในการประกอบอาชีพของท้องถิ่นนั้นๆ ว่าในชุมชนเนี้ยเขามีอาชีพอะไร เขาได้รายได้จากการประกอบอาชีพอะไร ต่อไป ภูมิปัญญาท้องถิ่นก็สอนเงื่อนไขคุณธรรมก็คือ ทำให้คนในชุมชนมีความขยันหมั่นเพียร รู้จักทำมาหากิน ช่วยเหลือแบ่งปัน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันยังไงล่ะลูก แล้วก็รู้จักเก็บเงินออมเงิน เพื่อที่จะเอาไว้ใช้จ่ายในอนาคตยังไงล่ะครับ
แม่เก่งจังเลย ทำไมแม่รู้ล่ะครับ
โอ้พ่อหนุ่มน้อย ก็คุณแม่น่ะเป็นคุณครูสอนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนของแม่ยังไงล่ะครับ แม่เป็นคนรับผิดชอบโครงการส่งเสริมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาด้วย พอดีเลย แม่น่ะกำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ เอาล่ะ แม่ว่า สัมภาษณ์แม่นานแล้ว ควรจะทำยังไงอีกต่อไปเนาะ
ถ้างั้นผมขอไปทำรายงานก่อนนะครับ
เก่งมากเลยครับ ถ้าหนูไม่เข้าใจเนื้อหาตรงไหน แล้วมาถามแม่ต่อนะครับ
ครับ
เอ้ยเก่งมากเลยลูกไป
สวัสดีครับอาแต่ผมมาทำรายงานเรื่อง ภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตากแผ่นยางไงลูก
ตากทำไมต้องตากในนี้ด้วยล่ะครับ
อ๋อในนี้มันเป็นโรงอบยางไงถ้ายางไม่แห้งมันก็จะเป็นเชื้อราถ้าใสๆอย่างเงี้ยมันก็จะแห้งเห็นไหมถ้ามันขาวๆนี่มันยังไม่ค่อยแห้งมันยังไม่ได้ ถ้าตากอันนี้ มันก็จะแห้ง มันร้อนในโรงอบเนี่ยเราต้องตากในนี้
แล้วได้เดือนละเท่าไหร่ครับ
เดือนละ60,000
โอ้ได้เยอะเลย
อยากทำไหมล่ะ
อยากครับ
นั้นลองทำดู ตักขึ้นไปตักได้เปล่าอึ๊บ นั่นแหละ ทำมันก็จะมีเงินทำไปแต่ตากแค่นี้ เห็นไหม สวยปะล่ะน่ะเห็นไหมเงินทั้งนั้นแหละนี่แผ่นนึงเนี่ย
แต่ครับ อันนี้เขาเอาไว้ทำอะไรเหรอครับ
อ๋อไว้ติดไฟไอ้ลูกเวลาฝนมันตกไงมันไม่มีแดดถ้ามันไม่มีแดดเราก็จะต้องจุดไฟอะสุมมันเข้าไปในโรงอบนี้ เพื่อจะให้ยางมันแห้งที่ไอ้แตะบอกเห็นไหมข้างในมันถ้าไม่แห้งมันจะเป็นเชื้อราถ้าเราจุดไฟแล้วไฟมันจะร้อนความร้อนมันก็จะอยู่แล้วมันก็จะแห้ง รู้หรือเปล่าเราต้องใช้ความร้อนเข้าช่วย
ครับ
เพราะมันถ้ามันมีแดดมีแสงแดดเราก็ไม่ต้องสุมไฟ เรามีแสงแดดพอแล้วเนี่ยแต่ถ้าฝนตกมันฟ้าครึ้มอย่างเงี้ยเราต้องสุม เพื่อยางของเราจะไม่เป็นเชื้อรามันจะแห้งรู้เปล่า
ครับ
เห็นไหมเนี่ยสุมตรงนี้จุดตรงนี้เห็นไหมควันก็เข้าไป ฟืนก็ใส่เข้าไปมันจะไปแต่ความร้อนมันจะระอุเข้าไปควันมันก็จะออกมา
ก็ผ่านไปนะครับสำหรับเรื่องราวของภาพยนตร์สั้นทั้ง 3 เรื่องนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางคุณครูวราภาสามาอาพัฒน์นะครับ เป็น ผู้ที่ผลิตผลงานดีๆนะครับ มาให้พวกเรานี้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับ ซึ่งทางรายการมุกดาวาไรตี้นะครับก็เปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่มีเรื่องราวดีๆนะไม่ว่าอาจจะเป็นลูกหลานหรือว่าตัวท่านเองนะครับที่มีความสามารถพิเศษ อยากจะนำเสนอนะหรือว่าเป็นเคล็ดลับอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับก็สามารถส่งมาให้กับทางรายการได้นะครับ หรือว่าแจ้งข่าวมาให้ทางรายการก็ได้นะครับผมซึ่งทางรายการนั้นก็เปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านได้นำเสนออยู่แล้วนะครับผมและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องราวของมุกดาวาไรตี้ครับผมอย่าลืมติดตามได้นะครับหลังข่าวภาคค่ำนะครับทุกวันเสาร์นะรวมถึงรีลันครับวันอาทิตย์วันอังคารและก็วันพฤหัสบดีด้วยนะครับในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ